สรุปชัดคลิปนี้คลิปเดียวนะคะ เกิดอะไรขึ้นกับออมสินศศิภาพรจันทวิสูตรวันนี้แอดอยากให้แฟนๆวอลเลย์บอลมาฟังรายละเอียดชัดๆที่นี่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเกิดประเด็นถาโถมสำหรับออมสินศศิภาพรจันทวิสูตรมากๆนะคะไทยแลนด์ลีกที่เพิ่งจบไปออมสินเล่นให้กับทีมนครราชสีมาคิวมินซีวีซีค่ะนครราชสีมาคิวมินซีวีซีปีนี้พลาดแชมป์ค่ะตกไปอยู่อันดับที่สามของลีกและหลังจากไทยแลนด์ลีกเสร็จนะคะมีการประกาศทัพสาวไทยลุยศึกทัวร์นาเมนต์ในปี สองพันยี่สิบห้า หรือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้นั่นเองค่ะ รายชื่อแฟนๆวอลเลย์บอลคาดคิดกันมาตลอดว่า ออมสินศศิภาพรยังไงก็ต้องติดรายชื่อนี้แต่ใน ยี่สิบแปด คนไร้รายชื่อออมสินศศิภาพรเลยทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กระแสวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนๆวอลเลย์บอลค่อนข้างเยอะที่จริงมันเป็นไปในแง่บวกนะคะว่าเอ๊ะทำไมออมสินถึงไม่ติดในปีนี้เอ๊ะทำไมออมสินแบบถึงไม่ติดในปีนี้พอมันเอ๊ะกันไปเรื่อยๆนะคะมันก็เลยเป็นการตอบคำถามกันเองของแฟนๆวอลเลย์บอลค่ะคือมันมีแต่คนคิดนะคะว่าออมสินจะต้องติดเพราะอะไรเพราะว่าวิภาวีสีทองบาดเจ็บบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีก็อาจจะมีอาการบาดเจ็บเรื้อรังเพียวอัจฉราพรคงยศก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าฟอร์มในฤดูกาลนี้ลีกญี่ปุ่นของตัวเองเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีนักออมสินเนี่ยเคยติดทีมชาติมาตลอดในช่วงหลังมานี้ก็ไม่มีแนวโน้มอะไรที่ออมสินจะไม่ติดนะคะแต่เมื่ออะไรเปลี่ยนในปีนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรที่จะการันตีได้ว่ามันจะเหมือนเดิมค่ะสิ่งที่เปลี่ยนใหญ่ที่สุดของทัพสาวไทยในปีนี้ก็คงจะไม่พ้นโค้ชค่ะโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรของเราเข้ามาคุมทีมชาติไทยในปีนี้และอีกสี่ปีข้างหน้าคือเรียกได้ว่าไปจนถึงโอลิมปิกครั้งถัดไปเลยค่ะพอโค้ชออสเปลี่ยนปุ๊บเราจะเห็นนะคะแอดเชื่อเลยว่าแฟนๆวอลเลย์บอลเห็นว่าโค้ชออสเนี่ยก็อยู่กับทัพนักตบลูกยางรุ่นดาวรุ่งไม่ว่าจะเป็นรุ่น ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบเอ็ด ยู ยี่สิบสาม หรือแม้แต่ ยู สิบหก สิบเจ็ด เองก็ดีและเป้าหมายของโค้ชออสเนี่ยโค้ชออสก็มองไปที่อนาคตอยู่แล้วแฟนๆวอลเลย์บอลจะเห็นนะคะว่าโค้ชออสเนี่ยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเป้าหมายของทีมชาติไทยในปีนี้และโค้ชออสก็พูดชัดว่าตั้งเป้าไปถึงโอลิมปิกแล้วเลยดังนั้นเนี่ยการมองอนาคตของโค้ชออสเนี่ย ก็คงจะมองน้องๆรุ่นอยู่ที่จะพ่วงต่อในปีต่อๆไปต่อๆไปที่กำลังจะติดทีมชาติไปเรื่อยๆทุกคนนึกออกปะมันก็ไม่แปลกเลยค่ะที่โค้ชออสจะใช้ดาวรุ่งเข้ามาเสริมทัพเข้าแคมป์ทีมชาติในทัวร์นาเมนต์ปี สองพันยี่สิบห้า ปีนี้และออมสินศศิภาพรก็หลุดประเด็นต่อมาค่ะออมสินศศิภาพรเนี่ยค่ะได้โพสต์ในแอปพลิเคชันลูกของ Instagram มานะคะว่า ไม่เป็นไรนะออมสินคนเก่งประโยคนี้แหละค่ะตีความได้สองแบบนะคะก็คือออมสินไม่สามารถพานครราชสีมาเนี่ยไปสู่แชมป์ได้ประเด็นที่สองหลังจากประกาศเข้าแคมป์ทีมชาติแล้วก็ไม่มีชื่อออมสินอยู่ในรายชื่อ ยี่สิบแปด คนค่ะยังไม่จบค่ะทุกคนประเด็นต่อมาพุธที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะมีการจับฉลากค่ะการแบ่งกลุ่มแบ่งสายกันของการแข่งขันสโมสรหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียซึ่งในปีนี้นครราชสีมาคิวมิน ซี วี ซี ก็ได้แข่งนะคะเพราะว่านครราชสีมาเป็นแชมป์ในฤดูกาลที่แล้วหลังจากจับฉลากแบ่งกลุ่มกันเรียบร้อยแล้วนะคะนักข่าวก็ยิงคำถามแรกเลยว่าพอใจกับฟอร์มตัวเองไหมในการแข่งขันไทยลีกปีนี้ออมสินก็บอกว่าสำหรับตัวตัวเองก็ยังไม่พอใจเพราะว่าศักยภาพที่มีมันก็ลดลง
ถ้าเป็นในตัวหนูหนูคิดว่าหนูยังไม่พอใจค่ะ เพราะว่าศักยภาพที่หนูมีมันมันลดลงค่ะ แล้วก็ความมั่นใจหนูมันก็ลดลงด้วย
เธอก็บอกนะคะว่ายังไม่โอเคเท่าไหร่
ก็ควรจะเป็นผลงานที่ผ่านมาค่ะ เพราะว่าการเล่นเอ่ออย่างที่หนูบอกไปตั้งแต่แรกว่าศักยภาพหนูมันมัน drop ลงค่ะ แล้วก็ skill ต่างๆที่หนูคิดว่าหนูเคยเคยทำดีอย่างเงี้ยมันมันก็ลดลงค่ะ
เราก็ยิงไปคำถามที่สองค่ะว่าทีมชาติเนี่ยทำไมถึงไม่มีชื่อตัวเอง ออมสินก็ตอบชัดนะคะว่าอย่างที่บอกไปเลยก็คือผลงานของตัวเองที่ผ่านๆมาด้วยรวมไปถึงยอมรับว่า skill ต่างๆของตัวเอง drop ลงศักยภาพของตัวเองมันลดน้อยลง
น่าจะเป็นหนูว่าน่าจะเป็นจิตใจมากกว่าค่ะ เพราะว่าตอนนี้ความมั่นใจหนูหายไปเลยค่ะ
ตอนนี้สภาพจิตใจของออมสินเนี่ยมันขาดความมั่นใจในตัวเองไปแล้ว มันไม่มีความมั่นใจในตัวเองไปแล้วต้องเพิ่มตรงนี้ให้มากขึ้นนี่แหละค่ะทุกคนมันเลยเป็นจุดที่แฟนๆวอลเลย์บอลเนี่ยยิ่งแบบโหออมสินก็คือออกมายอมรับตัวเองเลยนะคะเพราะว่าไม่มีรายชื่อของตัวเองติดเข้าแคมป์ทีมชาติและล่าสุดนะคะออมสินก็ได้โพสต์ในแพลตฟอร์ม Instagram ส่วนตัวค่ะทุกคนโดยการอัพสตอรี่นะคะว่าแตกสลาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ติดตลกชีวิตเรามันก็เศร้านานไม่ได้เดี๋ยวกินข้าวไม่แซ่บอ่ะก็เป็นการโพสต์แบบน่ารักน่ารักแล้วกันนะคะก็อยากให้แฟนๆวอลเลย์บอลแบบไม่เครียดนั่นแหละค่ะทุกคนเป็นประเด็นทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นกับออมสินศศิภาพรจันทวิสูตรณเวลานี้เราจะไม่เห็นออมสินศศิภาพรจันทวิสูตรตลอดปี สองพันยี่สิบห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยนะคะเพราะรายชื่อ ยี่สิบแปด คนนี้ไม่มีออมสินแต่ละทัวร์นาเมนต์ที่จะเกิดขึ้นในนามทีมชาติไทยเนี่ยจะเป็นรายชื่อที่อยู่ใน ยี่สิบแปด คนที่ประกาศจากทางสมาคมเท่านั้นนะคะแต่ละทัวร์นาเมนต์ก็จะแบ่งไปนะคะ สิบสี่ สิบสี่บวกสี่หรือเอาทัวร์นาเมนต์หนึ่ง ยี่สิบ คนก็ได้แต่ต้องเป็นรายชื่อที่อยู่ใน ยี่สิบแปด คนค่ะเราไม่เจอออมสินในปีนี้ในรายการทัวร์นาเมนต์ทีมชาตินะคะแต่เราจะเจอออมสินศศิภาพรจันทวิสูตรในการแข่งขันสโมสรหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียเนี่ยแหละค่ะที่เพิ่งจับฉลากไปที่แอดได้พูดนะคะโดยจะแข่งขันในปลายเดือนเมษายนนี้ดังนั้นก็ รอชม รอเชียร์ รอดูผลงานของออมสินศศิภาพรจันทวิสูตรในนามนครราชสีมาคิวมินซีวีซีโดยมีพี่ออนอุมาสิทธิรักษ์ด้วยค่ะ และการแข่งขันรายการนี้นะคะ ก็จะมีการแข่งขันของทีมจากฟิลิปปินส์ทีมจากเวียดนามและอีกหลาย ๆ ทีมเลย ที่ได้แชมป์ในรายการสโมสรค่ะทุกคน แต่ปีนี้เวียดนามไม่ได้ส่งเหงียนทีบิสเตียนหรือว่าเสาตู้เย็นมานะคะ จะส่งเป็นทีมของ โฟร์ ที ทันทีทันทุยค่ะอ่ะจบนะคะ สรุปชัดเรื่องของออมสินศศิภาพรจันทวิสูตรถามว่ามันพ่วงกันหรือไม่พ่วงกันแอดก็ไม่แน่ใจนะคะว่าไทยแลนด์ลีกมันได้ที่สามปุ๊บเลยไม่มีชื่อออมสินหรือเปล่า แต่ความคิดเห็นของแอดนะคะ ไม่ได้พ่วงกันค่ะ ทางโค้ชออสน่าจะวางตัวผู้เล่น วางนักกีฬาในการเข้าแคมป์ทีมชาติเนี่ยมาสักพักแล้วนะคะ ไม่ได้มองว่าทีมนครราชสีมาคิวมินซีแพ้แล้วออมสินจะไม่ติดนะคะ ก็ไม่ใช่นะคะ ทางนี้ทางนั้นก็ต้องเคารพการตัดสินใจของคนด้วยนะคะ และแฟนๆวอลเลย์บอลล่ะคะคิดอย่างไรทำไมออมสินศศิภาพรถึงไม่ติดทีมชาติในปีนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แฟนๆ อยากให้ติดมากๆ เม้นอย่างสุภาพนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ออมสินกันด้วย ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจทัพนักตบลูกยางสาวไทยค่ะ ในการลุยศึกวอลเลย์บอลลีกอาชีพลีกต่างประเทศนะเวลานี้นะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยงัดศักยภาพของตัวเองมาให้เต็มที่ค่ะ และที่สำคัญกลับประเทศไทยแบบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ บ๊ายบายนะคะ อย่าเครียดนะทุกคนอย่าเครียด